เบียร์คือขนมปังเหลว ไม่ใช่น้ำที่มีสี คุณคิดว่าประโยคแบบนี้คนแบบไหนถึงจะพูดออกมาได้ครับ และถ้าเกิดว่าคนที่พูดประโยคนี้เป็นพระสงฆ์ล่ะครับอ่ะ และพระสงฆ์ผู้ทรงศีลจะมาพูดหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเบียร์ได้อย่างไร และถ้ายิ่งไปกว่านั้น ถ้าพระสงฆ์ที่ว่านี้เป็นผู้ต้มเบียร์ซะเองล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน แต่แท้จริงแล้วกลับเต็มไปด้วยเหตุผลความศรัทธา และประเพณีที่สืบทอดมาหลายร้อยปี นี่คือเรื่องของเบียร์ Trappist ครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุโรปยุคกลาง ยุคที่ศาสนานำการเมือง ผู้นำแคว้นต้องเชื่อฟังพระสันตะปาปาและองค์คณะสงฆ์ ก็ยังมีคณะสงฆ์อยู่คณะหนึ่งครับที่ชื่อว่าคณะซิสเตอร์เซียนในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีกฎการใช้ชีวิตที่เรียกว่ากฎของนักบุญเบเนดิกต์ที่มีใจความสำคัญของกฎก็คือการภาวนาและทำงาน หมายความว่าพระสงฆ์ต้องอุทิศชีวิตให้กับการสวดภาวนา การใช้แรงงานด้วยมือของตัวเอง และยังชีพและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ อารามของพวกเขาตั้งอยู่ในชนบทครับ มีทุ่งข้าวปศุสัตว์ โรงงานเล็กๆที่ผลิตของจำเป็น ผลิตทั้งขนมปัง ชีส เสื้อผ้าก็ทำเอง และยังต้มเบียร์เองอีกด้วยครับ แต่เบียร์ของพวกเขาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยหรือเอาไว้ขายนะครับ มันเป็นขนมปังเหลว คือเทียบได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานจากมอลต์โปรตีนและน้ำตาล ถึงจะมีแอลกอฮอล์แต่ก็อยู่ในระดับต่ำครับ ไม่ได้เข้มข้นจนทำให้เมา ซึ่งพระสงฆ์มักจะใช้ดื่มในปริมาณที่พอดีเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและทนต่อการถือศีลในช่วงฤดูหนาว ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 ครับ สังคมฝรั่งเศสที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความเคร่งครัดและศีลธรรมในหลายอารามก็เริ่มเสื่อมถอย ทำให้คณะสงฆ์ดาทรัปเนี่ยก็เริ่มปฏิรูปคณะให้กลับมาเคร่งครัดในหลักศาสนาอีกครั้ง และพวกเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อว่า Trappist เช่นเดียวกับเบียร์ที่คณะสงฆ์ได้หมักขึ้นมาก็เรียกว่า Trappist beer อย่างแพร่หลาย แม้ว่าช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสครับอารามหลายแห่งจะถูกทำลาย แต่พระสงฆ์ได้อพยพหนีไปยังเบลเยียม และดินแดนแห่งนี้เองครับที่ต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางในการผลิตเบียร์ Trappist ขึ้น ที่นั่นครับพวกเขาได้เริ่มต้นใหม่ ใช้ความรู้ที่สั่งสมมา ผสมผสานกับวัสดุ และก็วัตถุดิบท้องถิ่น หมักเบียร์เอลในถังไม้ที่เข้มข้นละเมียด มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ทั้งหมดผลิตขึ้นภายในอารามด้วยมือของพระสงฆ์เอง แม้จะผ่านไปหลายร้อยปีครับ แต่เบียร์ Trappist ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ต่อศรัทธาและคุณภาพ ในปัจจุบันเนี่ยยังมีอารามไม่กี่แห่งครับ ที่รับอนุญาตให้ใช้ชื่อว่า Authentic Trappist Product มีกฎที่ชัดเจนต้องผลิตภายในอาราม ภายใต้การควบคุมของพระสงฆ์เป็นหลัก และรายได้ทั้งหมดต้องเลี้ยงชุมชน และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม นับว่าเป็นเรื่องราวของเบียร์ที่เกิดจากจิตวิญญาณ ความศรัทธา และความรับผิดชอบต่อชุมชนอย่างแท้จริงครับ